ถ้าพรรคบังกะโลของผมได้โผล่เข้าไปเป็นรัฐบาลจะกระจายทั้งเงินทั้งงานให้เบิกบานไปทุกจังหวัดสะพัดไปทุกอำเภอฟุ้งเฟ้อไปทุกตำบลอึงอนไปทุกหมู่บ้านไหลทะยานเข้ากระเป๋าพวกเราทุกคน
นี่นายหัวงูเห็นมามากมายหลายคนทั้งในอดีตและปัจจุบันก่อนจะเข้าไปเป็นใหญ่เป็นโตก็พูดจาปราศัยจารนายสะเพิดพิงพอได้เข้าไปเป็นจริงๆทุกสิ่งก็เงียบเหมือนเป่าสากเขาเรียกผลงานไม่มีดีแต่คุย
หืม แต่พี่น้องโปรดเชื่อผมผมจะแจงให้ดูว่านายหัวงูทำได้ยังไง
งั้นลองขยายให้ฟังหน่อยเอา
เรามีนโยบายพิเศษสุดคือจัดระบบเขตปลอดความจนขึ้นโดยการออกหวยเสริมเพิ่มสนามม้า
โอ้ยแค่ทุกวันนี้หน้าก็จะมืดตาอยู่แล้ว
ถ้าทำตามผมน่าจะหายมืดทันที
เอาไหนลองเรื่องหวยหน่อยสิ
เราจะออกหวยทุกวันไม่มีหยุดเพิ่มรางวัลเข้าไปซื้อวันนี้ไม่ถูกพรุ่งนี้ก็แทงต่อพรุ่งนี้ไม่ถูกมะรืนก็แทงต่อเรื่องอะไรจะอั้นแค่สองวันต่อหนึ่งเดือนแล้วก็เอาเงินนั้นผันไปช่วยจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านเวียนกันได้สบายแฮเหมือนเล่นแชร์กันทั้งประเทศนะเราจะสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลสระว่ายน้ำสนามกีฬาไฟฟ้าประปาโทรศัพท์รวมทั้งถนนชั้นดีไปทุกตำบลหมู่บ้านกรรมกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนจะให้อยู่ทาวน์เฮาส์ชาวป่าชาวดอยชาวเขาจะให้อยู่คอนโด
โอ้ยอยู่ฟรีเนี่ยนะเถอะ
ฟรีนี่แหละ
จะเอาเงินที่ไหนไปสร้างกู้ต่างประเทศอีกละสิ
ไม่ต้องกู้ใครที่ไหนหรอกผมจะออกกฎหมายใหม่และมีผลบังคับใช้ทันทีเราเรียกกฎหมายใหม่นี่ว่ากฎหมายภาษีมูลค่างาบ
อืมเขามีแต่มูลค่าเพิ่ม
มูลค่างาบมีต่างหากไม่เหมือนกัน
มันเป็นจังได้ภาษีมูลค่างาบนี่แหม
ภาษีมูลค่างาบหรือเรียกสั้นๆว่างับก็คือเมื่อประชาชนซื้อขายอะไรก็ตามทีต้องเสียเงินเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเช่นซื้อแก้วแหวนเงินทองราคา หนึ่งหมื่น บาทต้องเสียภาษีมูลค่างาบหรืองับทันที หนึ่งพัน บาทซื้อรถราคาหนึ่งล้านบาทต้องเสียภาษีมูลค่างาบหรืองับอีก หนึ่งแสน บาท
เอาแล้วเวลาเอาเงินไปฝากธนาคารหนึ่งแสนบาทล่ะจะต้องเสียภาษีมูลค่างาบหรืองับด้วยหรือเปล่า
ต้องเสียอีก หนึ่งหมื่น บาท
แล้วเวลาจะถอนเงินจากธนาคารหนึ่งแสนบาทล่ะ
ก็ต้องเสียภาษีมูลค่างาบหรืองับอีก หนึ่งหมื่น บาท
โอ้ยงาบถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใช่แล้วรวมความแล้วก็คือซื้อหรือขายให้หรือรับฝากหรือถอนต้องเสียภาษีมูลค่างาบหรืองับทุกครั้งไป
งาบทุกอย่างว่ากันเถอะ
ใช่
โอ้โหน่าศรัทธาเลื่อมใสถ้าได้เป็นผู้นำเมื่อไหร่นะรับรองจะไปไหนมาไหนประชาชนจะแห่หุ้มรุมล้อม
แน่นอนต้องแห่หุ้มรุมล้อมเพราะเป็นขวัญใจของประชาชนเหรอ
เปล่าลุมล้อมเพื่อลงประชาทัณฑ์เพราะมันเป็นศัตรูของประชาชนไอ้บ้างาบไปทุกเรื่องจ้ะ
โธ่ไม่ได้งาบเพื่อตัวเองสักหน่อยงาบเพื่อชาติแท้ๆ <laughs> งับงับงับ
แน่ยังหันมางับอีก